สำบายดีพี่น้องสุผู้สุคนครับพ่อครับบ่าวภาสพาเลาะคือเก่าครับ บ่าวภาสมาส่งภารกิจจังหวัดโคราชครับ แล้วแหละครับกำลังกลับมาฮอดอำเภอมวกเหล็กครับ สิเข้าไปรับของอยู่สระบุรีอีกเที่ยวหนึ่งครับผม ชมบรรยากาศด้วยครับเด้อ ออกมาจากมวกเหล็กเลยครับ ตรงไปนี่ก็จะเป็นกลางดงครับผม นี่ครับชมบรรยากาศสองทางครับบ่าวภาส ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อชมบรรยากาศครับรถกาขาไปโคราชขากลับแถวขอนแก่นกลับอีสานก็เริ่ม ทยอยกลับเลยเด้อครับเด้อ ขอให้พี่น้องเดินทางเด้อครับปลอดภัยเด้อครับเด้อ เดินทางครับช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับ ก็ไปต้องกลับเด้อครับเด้อ เป็นกำลังใจพี่น้องทางต่างแดนครับทางเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศครับแล้วก็ ในประเทศด้วยครับเด้อ เป็นกำลังใจครับ บ่าวภาสบ่ได้หยุดงานครับผม เทศกาลทุกเทศกาลครับเบิดสิทธิ์ล่าครับหอยล่าครับ กดไลค์กดแชร์เลยเด้อครับเด้อ ข้างหน้าเนี่ยเป็นที่พักรถเด้อครับเด้อจุดพักรถของ หลวงครับที่ใส่จอดพักรถเด้อครับฝั่งซ้ายมือนี่ครับ อาจจะลงเขาเด้อครับบัดนี้ ลงจากมวกเหล็กเลยครับ มีกำลังใจให้บ่าวภาสพาเลาะได้เด้อครับเด้อ ภารกิจเที่ยวนี้ก็สองจังหวัดครับ จังหวัด โคราชครับจังหวัดสระบุรีครับ สิลงไปรับของอีก3ล้านครับ ส่งแล้วแล้ว4ล้านครับอยู่โคราช ก็สิลงไป รับของอยู่สระบุรี3ล้านส่งแล้วจังสิได้กลับครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับเด้อบ่าวภาสพาเลาะนะครับ หาจะกินข้าวแล้ววังหนึ่งนี่แหละครับกินข้าวผัด กล่องหนึ่งครับ เสียบอยู่ครับ ก็สีล่ำอีกตอนบ่ายๆพุ่นแหละครับ ทั้งสิได้ครับ ก็ซุ่มบรรยากาศสองข้างทางครับบ่าวภาสด้วยครับเด้อ มาครับ เบากับมุ่นไส้นานครับ ทีมงานเก่า ทีมงานเตากัดยางครับ ชมบรรยากาศสองข้างนะครับเด้อ นี่ครับ ทางซ้ายนี่ เป็นค่ายลูกเสือเด้อครับ ค่ายลูกเสือเพชรพลัดครับตรงนี้ ลงเขาดีครับ มุ่งหน้าเขาสระบุรีครับ อายุแถว นี่ก็ทักทายว่าพาได้นะครับเด้อคอมเมนต์ได้นะครับเด้อกดทักทายครับที่ส้มได้ประพาได้เด้อครับ ค่ายเพชรตลัดครับค่ายเสือครับ รถจะเริ่มเลยครับเริ่มทยอยกลับแล้วครับ ช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับนี่ครับเสาร์เขาเลิกงานเขาก็เริ่มทยอยกลับครับก็กลับก่อนนี่ พวกหยุดงานก่อนก็กลับก่อนครับ ออกมาแต่โคราชครับมุ่งหน้าเข้าสระบุรี ไปรับของอยู่ คลังสินค้าอีกครับ ไปส่งอีก3 ล้านครับแถวในตัวเมืองสระบุรีครับ ภารกิจจังสำเร็จแล้วก็จังได้กลับบ้านครับ มื้ออื่นเป็นวันหยุดครับมื้ออื่น มาพากับเสียหาเลาะแถวหนองแขมหมดแล้วครับแถวบางบอน หาจวดหมดแล้วครับหาจวดแถวหนองแขมบางบอนครับมื้ออื่นครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนนะครับเดินทางกลับบ้านให้ปลอดภัยครับไปแล้วกลับครับ ภาพก็อยากเต้นเนี่ยนะครับเด้อ บาดบ่เดี๋ยวเอาขากล้องมาครับเอามือจับเอาครับเปลี่ยนให้ครูกาครับครับให้โมครับ เลยได้ถ่ายคลิปผม กำลังใจให้ว่าพาดพารอดในเด้อครับเด้อ อาจติดตอบซ่าคอมเมนต์ซ่าเด้อครับแต่ติดตอบทุกคอมเมนต์เลยครับ เพราะว่าขับรถ ในเวลางานก็เล่นจับโทรศัพท์บ่ได้หรอกครับ หาเวลา ตอบคอมเมนต์คือพักเวลาพักหมดแล้วครับ ตอบทุกคอมเมนต์แหละครับติดตอบซ่าเยอะครับเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าพลาดเขาทักทายทุกคนเด้อครับเด้อ ทางซ้ายกับขวามือจะโลกปูนเด้อครับเนี่ย โรงงานปูนครับ สระบุรี รถกับไม่คอมนิ่มเลยครับรถบรรทุกครับเต้นอยู่ครับ เป็นระบำครับรถ คนก็เริ่มแล้วครับดูรถ สวนทางกันนี่กำลังเข้าไปแล้วครับกำลังขึ้นไปทางไอ้โคราชหมดแล้วครับ นั่นหาแต่ยังบ่เที่ยงได้ครับนี่ แย่งเลิกงาน5 โมงนี่รถ